ที่บริเวณหน้าอาคารกีฬาอเนกประสงค์เทศบาลเมืองวารินชำราบคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีเมืองวารินชำราบปล่อยขบวนคาราวานรณรงค์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีเมืองวารินชำราบตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีเมืองวารินชำราบได้ประกาศให้วันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 เป็นวันเลือกตั้งเพื่อให้ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบได้รับทราบข่าวการจัดการเลือกตั้งในส่วนของการประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองวารินชำราบได้จัดทำแผนงานประชาสัมพันธ์เพื่อใช้เป็นแนวทางปฏิบัติงานประชาสัมพันธ์โดยมุ่งให้ประชาชนได้รับทราบและได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเลือกตั้งรวมไปถึงรณรงค์ให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้มากที่สุดมีบัตรเสียน้อยที่สุดรณรงค์ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงโดยเทศบาลเมืองวารินชำราบได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีเมืองวารินชำราบทุกรูปแบบเช่นจัดทำป้ายประชาสัมพันธ์แผ่นพับรณรงค์เผยแพร่สปอตทางวิทยุโทรทัศน์เสียงตามสายและหอกระจายข่าวในชุมชนจัดทำเว็บไซต์จัดรถประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่สำหรับการจัดกิจกรรมคาราวานรณรงค์เลือกตั้งในครั้งนี้ขบวนคาราวานรณรงค์เลือกตั้งวิ่งไปตามเส้นทางครอบคลุมทั้ง 28 ชุมชน 3 เขตเลือกตั้งซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองวารินชำราบโดยผู้เข้าร่วมขบวนได้รับความร่วมมือจากทั้งคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองวารินชำราบหัวหน้าส่วนการงานผู้อำนวยการสถานศึกษาพนักงานเทศบาลกลุ่มพลังมวลชนจำนวนทั้งสิ้น 120 คนจากการดำเนินการจัดการเลือกตั้งและประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งเทศบาลเมืองวารินชำราบคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการเลือกตั้งมีความหวังสูงสุดว่าในวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคมที่จะถึงนี้พี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน 21,149 คนจะออกไปใช้สิทธิ์ให้มากที่สุด